Honda HR-V ครับ คันนี้เป็น Honda HR-V นะครับ เป็น หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับ เป็นตัวที่มีหลังคาสลูปนะครับ รถเข้ามาใหม่ สีม่วงมุกเป็นสีพิเศษนะครับ หลังคาสลูปแบบนี้นะครับ หลังคาสลูปแบบนี้นะครับ คันนี้เป็น suv เลขไมล์แสนสี่และรถเข้าศูนย์ตรง รถเข้าศูนย์ประวัติคู่มือ book service ครบนะครับนะพวงมาลัย multifunction จัดเต็มมาเลยนะครับ พร้อมหลังคาสลูปใครสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ หรือจะไปชมรายละเอียดพร้อมกันในคลิปนี้ได้เลยครับ Honda HR-V นะครับ คันนี้เป็นรถบ้านป้ายแดงมือเดียวเข้ามาแล้วนะครับนะปี สองพันสิบห้า นะครับ เป็นสีพิเศษนะครับ รุ่นนี้คือ หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับ Sunroof หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับ เป็นรถบ้านป้ายแดงมือเดียวนะครับ เป็น อี แอล Sunroof นั่นเองนะครับ ราคาค่าตัวแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับรถเลขไมล์เพียง หนึ่งแสนสี่หมื่น นะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน กิโลนะครับ รถเข้าศูนย์ตลอด รถเข้าศูนย์ตลอด ไฟด้านหน้าเป็น Dual Projector นะครับ พร้อม Daytime Running Light นะครับ กระจังหน้าเป็นสีดำตัดด้วยเส้นโครเมียมนะครับ พร้อมไฟตัดหมอกนะครับ ตัวแม็กเนี่ยเป็น two-tone นะครับ เป็นลายดาว ห้า ก้านนั่นเองนะครับ รถมันจะออกเป็นทรงแบบ crossover นิดนึง เหมาะมากนะ ไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชายใช้นะครับ เออ หน้าบริษัทผมมันก็รถมันก็ชนกันทุกวี่ทุกวันนะ ติดทุกวันนะ จันทร์ถึงอาทิตย์นะครับ นะ คันนี้สีเดิมๆทั้งคันเลยนะครับ รถปี สองพันสิบห้า รถปี สองพันสิบห้า ตัวนี้ได้ดิสเบรกสี่ล้อแล้วนะครับ เจ้าของเดิมเพิ่งเจียจานเปลี่ยนผ้าเบรกมานะครับ เขาเอามาฝากขายนะ เขาเอามาฝากขายพอดีเป็นเขาเป็นคนรู้จักกับเจ้าของเขานะครับ ตัวรถเนี่ยสวยมากนะ ตกแต่งมาแบบพวกสันโครเมียม ขอบกระจกโครเมียม มือเปิดโครเมียมนะครับ แล้วก็ด้านท้ายนะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ มีสปอยเลอร์นะครับ แล้วก็มีฟิน ฟิน shark shark fin นะครับ เสาวิทยุแบบครีบฉลามเนี่ย แล้วก็ตัวหลังคากระจกนะครับ หลังคาแก้วนะครับ สองตอนนะครับ เป็นหลังคากระจก สอง ตอนเลยนะครับ ไฟเบรกดวงที่สามมีให้นะครับ แล้วก็เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ iVTEC หนึ่งจุดแปด iVTEC นะ รุ่นย่อยคือ หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับ มีซันรูฟนะ คือคันนี้คือตัวท็อปเลย ออปชั่นเต็มข้างในนะครับ มีกล้องถอยหลัง มีอะไรให้เรียบร้อย ติดฟิล์มมารอบคันนะครับ พี่ดูด้านในดิสะอาดไหม เบาะเป็นสีดำสะอาดสะอ้านนะครับ มีหลังคาซันรูฟนะ เดี๋ยวตัวผ้าซันรูฟเดี๋ยวเราดึงให้ใหม่นะครับ รถมันเพิ่งมานะครับ โครงสร้างด้านท้ายครับ สวยเดิมบางไหม สวยเดิมบางมากๆนะครับ สวยๆเนียนๆนะครับ สวยๆเนียนๆนะครับ ตัวรถเนี่ยไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนัก ไม่มีกระทบเลยนะครับ ไม่มีกระทบเลยนะครับ นะ ดูดิ หัวน็อตเดิมกริบเลยครับนะ โครงสร้างสวยๆนะ รถที่เป็นแฮชแบ็กห้าประตูแบบนี้นะครับ หรือรถที่เป็น suv พี พี วี ก็ต้องสังเกตจากตรงนี้นะครับ พวกโครงสร้างด้านท้ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากตัวหัวน็อตฝาท้ายเองก็ดีนะครับ แล้วก็ตะเข็บด้านข้างก็ดีนะครับ ต้องสังเกตด้วยนะครับสำหรับใครที่ใช้รถพวกนี้อยู่นะครับ หรือกำลังมองหารถพวกนี้แต่ดูรถไม่เป็นเนาะนะครับ พี่ดูกันชนท้ายนะครับ แนบสนิทแบบนี้ แนบสนิทแบบนี้เลย คือสีเนี่ยมันเป็นสีพิเศษ ถ้าตาผมมองมันก็เป็นม่วงอะม่วงม่วงประกายประกาย เดี๋ยวผมจ่อให้ดูใกล้ๆก็ได้นะ จ่อให้ดูใกล้ๆนะ สีมันเป็นลักษณะเนี้ย ม่วงม่วงมุกมุกอย่างเงี้ย นะเส้นสันขอบประตูนี่ตรงเป๊ะนะสวยปิ๊งเลยนะครับราคาค่าตัวแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และรถเป็นรถบ้านซื้อเงินสดไม่มีแวต นะครับขอบประตูนะครับหลายท่านอาจจะลืมสังเกตต้องดูนะครับเส้นสันขอบมุมต่างๆว่าเดิมไหม ดูซีลต่างๆเอามือกดลงไปได้เลยแต่คันนี้เม็ดอาร์คยังอยู่ซีลทุกอย่างยังอยู่ครบ นะครับแผงประตูเป็นสีดำนะครับหุ้มด้วยหนังสีดำตรงมือจับ นะครับ มันจะเป็นหนังเป็นพลาสติกแล้วก็จะเป็นหนังอีกหนังสังเคราะห์ตรงนี้ นะครับมีพรมนะครับมีพรมกระดุมให้เรียบร้อยนะครับในรถ นะครับตัวเบาะนะครับเป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้นะครับนะตัวเบาะเนี่ยนั่งดีมากๆนะครับผมมีโอกาสได้ได้ใช้นะครับแต่ไม่ได้ไม่ใช่คันนี้นะหมายถึงว่าได้นั่งหลังนะครับก็นั่งทางไกลๆก็ไม่มีปัญหานะ ไม่มีปัญหานะครับขนาดผมตัวสูงนะผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าเลยนะผมก็นั่งได้ไม่มีปัญหาอะไร นะครับเพราะว่าพื้นที่เลกรูมตรงเนี้ยมันเยอะเราขาสอดเข้าไปได้นะครับ นะแล้วก็สีครับ เดิมทั้งคันครับพี่ดูเนี่ย พี่ดูตรงนี้แค่ตรงนี้พี่รู้เลยว่ามันเดิมแน่นอนนะครับ สีไม่เคยทำนะถ้าเคยทำสีด้านในมาเนี่ยไอ้ตรงแถบเขียวๆเมื่อกี้มันจะหายนะครับแถบเขียวๆเมื่อกี้มันจะหายนะครับแต่คันนี้ไม่เคยทำครับ นะครับค่าตัวสามเก้าเก้านะครับใครสนใจนะครับติดต่อได้เลยตามเบอร์ด้านบนมุมซ้ายนะครับศูนย์ เก้า หกนะครับห้า สาม ห้านะครับห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สามอ่าเบอร์ใหม่นั่นแหละมันก็จะจำไม่ค่อยได้หน่อย นะครับโครงสร้างสวยๆนะครับเดิมๆนะครับเม็ดอาร์คครบแบบนี้นะครับ นะครับ รถสวยเลยเนียนมากนะครับ นะดู ประตงประตูครับ กระจกเนี่ยเป็นไฟฟ้าสี่บานนะครับเป็นออโต้คู่หน้านะครับแล้วก็บานหลังเนี่ยเป็น manual นะครับเป็นแบบต้องกดแล้วกดค้างอ่ะแต่อันนี้คือกดทิ้งได้เลยนะครับ นะแล้วก็มาดูซอกแก้มกัน ซอกแก้มฝั่งขวานะครับดูดิ น็อตไม่มีขยับ นะครับรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนคันนี้เป็นรถบ้านนะครับโหมดประหยัดน้ำมันก็คือ Econ Mode ของ Honda นะครับมี Traction Control แต่พวงมาลัยเขาจัดเต็มมากเลยนะ นะ Cruise Control นะครับ ปรับ Entertainment รับสายวางสายเกียร์ Paddle Shift อะไรต่างๆมีให้ครบเลยนะเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปนะ อ่านี่นะครับขออนุญาตขึ้นมาแล้วก็สตาร์ทรถให้พี่ๆได้ชม นะครับนี่ดู เครื่องสตาร์ททุกอย่างเดิมหมดนะเข็มกวาดใช้ได้หมดทุกอย่าง นะครับ นะเลขไมล์ขึ้นมาสิ หนึ่งสี่ อะไรสักอย่างนี่แหละ หนึ่งสี่หกสามเจ็ดเจ็ด หนึ่งสี่หกสามเจ็ดเจ็ด นะครับพวงมาลัยเป็น multifunction แบบนี้ นะครับมี paddle shift นะครับแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนออโต้นะครับแล้วก็ ไฟเลี้ยวไอ้ไฟหน้าที่เป็นอัตโนมัตินั่นเองนะครับแล้วก็หน้าจอ touch screen ของ Honda นะครับแล้วก็ตัวแอร์ที่เป็นอัตโนมัติแบบนี้นะครับ จอตัวนี้นะครับ touch screen แล้วก็สามารถเปิดเพลงเสียบสายเชื่อมต่อได้เลย นะครับแล้วก็ยังมีตัวกล้องให้ด้วย มีตัวกล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับ กล้องก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ เกียร์เนี่ยเป็นอัตโนมัตินะครับ สวยๆเลยนะครับ หัวเกียร์เป็นสีดำตัดด้วยเส้นโครเมียมนะครับ ขออภัยนะเห็นรองเท้านะครับ แล้วก็คอนโซลตรงกลางเนี่ยเป็นสีดำนะครับ piano black สวยๆนะครับ พร้อมเบรกมือไฟฟ้านะครับ auto brake hold มีให้นะครับ ที่วางแก้วน้ำสองจุด กุญแจมีครบ คู่มือครบนะครับ book service ครบ book service อยู่นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะกับตัว book service นะครับ รถคันนี้เนี่ยเป็นรถของผู้หญิงนะ สุพรรณอะไรเนี่ยสักอย่าง รถปีสิบห้า นะครับ นะครับ รถเขาเข้าศูนย์ตลอด คือสบายใจมากๆนะ ขายคันนี้นะครับ นะ พี่ดูเข้าศูนย์ตั้งแต่ระยะแรกเลย หนึ่งหมื่นกิโลแรกเข้ามานะ เข้ามาตลอด นะครับ เข้ามาเสร็จปุ๊บ มาถึงนี่ นะ ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยเข้าถึงระยะสุดท้ายคือหนึ่งสามหก แล้วรถคันนี้ไมล์อยู่ที่หนึ่งสี่หกนะครับ ก็ห่างศูนย์มาแค่ นะหนึ่งหมื่นกิโล ห่างศูนย์มาแค่หนึ่งหมื่นกิโลนะ พี่ได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานเลยนะ Honda HR-V นะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับ มีหลังคาซันรูฟคันนี้ นะครับ ผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆ ถ้าใครที่ต้องการตัวรถแบบมีซันรูฟสวยๆ เก๋ๆแบบนี้นี่ดู เป็นกระจกสองตอนเวลามันเปิดมันจะเปิดบานนี้ไปทบบานหลัง นะครับ หรือเราจะเปิดเป็น moonroof เฉยๆก็ได้นะครับ แค่ ให้เห็นแค่แบบว่า อ่าเปิดผ้าม่านออกไปอย่างเดียว แล้วก็ให้เห็นตัว บนเพดานรถแค่นั้นเองนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเปิดกระจกก็ได้หรือจะเปิดก็ได้เนาะนะครับคันนี้ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถบ้านป้ายแดงมือเดียวนะครับ ซื้อเงินสดไม่มีแวตนะครับ ศูนย์ เก้า หก นะครับ ห้า สาม ห้า ห้า สาม หนึ่ง ห้า นะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ เบอร์นี้โทรด่วนได้เลยครับ